โอ้ยหนอ
ที่เธออย่าทำอย่างนี้ที่กลัว กลัว กลัวกลัวมาก
มันก็พอๆกันแหละแหม ลูซี่ เนี่ยมาดูตรงนี้หน่อยบอกเนี่ยช่วยหน่อย จะทำเกล็ดบอกว่าเกล็ดอะไรนะ
เกล็ดพญานาค
เกล็ดพญานาค
เอาเกล็ดพญานาคสวยๆเลยอ่ะ ไม่เกล็ดปลาดุกปลาไหลเคยเจอแล้วแต่อยากได้เกล็ดพญานาค
เกล็ด กระดูกก็เคยเจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้
ลูซี่ดูมาหมดแล้วแล้วแต่เกล็ดพญานาคอะไรลูซี่ยังไม่ได้เจอนี่อยากเห็นนะอยากเห็นเกล็ดพญานาคเอาสวยๆเลยนะลูซี่เอาไปเกล็ดพญานาค
โอ้ ยัง ไฟไม่พออ่ะลูซี่ลูซี่
ไฟไม่พอเหรอ
ไฟไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหขนาดไฟไม่มียังเป็นเกล็ดสวยขนาดนี้มาดูใกล้ๆสิเนี่ยขนาดไฟไม่มีนะ
เออสวยเกล็ดสวยแล้วเนี่ย
โอ้โหขนาดไม่มีไฟยังเป็นเกล็ด โอ้โห
จะเอาเกล็ดพญานาคอันนี้ได้เกล็ดมังกรเลย
เอาโอ้โหผิดอีกแล้ว ไม่ได้เกล็ด
เกล็ดมังกรนั่นเนี่ย
อ๋ออยาก
มังกรไอ้ข้างหน้านี่คาแก้วเลย
เอาครับแก้วด้วย
รอดอีกแล้วยกอย่ารู้ไอ้รู้ไม่ได้จะแย่อย่างเดียวเลย
โอ้โหนี่ จะเอาเกล็ดพญานาค พญานาคนี่มันต้องเลื่อนๆหน่อยหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวจะทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวจะเอาไอ้พญานาคเนาะ
เอาเกล็ดพญานาค
ลูซี่จะเอาพญานาคใช่ไหม
พญานาค
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก่อนดูก่อน เดี๋ยวถ้า
เฮ้ยเธออย่าถางมากสิลูซี่นะเกลียดเป็นสุภาพสตรีอะไรชอบทางขาเนี่ย
อ๋อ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 ต้องหุบใช่ไหม
ต้องหุบๆหน่อย
อ๋อ
ต้องสุภาพเรียบร้อย เป็นกุลสตรีพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนรักไง
ไม่ ถ้าหุบมันทำงานลำบากมันต้องอย่างเงี้ยทำง่ายกว่า โอ้ยหน้ากากอ่ะ โอ้ยไม่อันเนี้ยคู่ควร โอ้ยหนอ ต้องดูอันนี้สิว่ามันได้ไหมเนี่ยเกล็ด พญานาคพญานาคมันต้องถี่ๆนิดนึง เฮ้ยสวยมากเลยอะ
สวยแล้ว โดนอีกแล้ว
หืมไม่มีตามงตามดตาแมวสักนิดเลยเนี่ย มันจะสวยเกินไปแล้วนะ เนี่ยดูทางนี้ก็โอ้โหเหมือนมังกรปีนตุ๊กแกเลย อุ้ยสวยเกินไปอ่ะ
ไม่คิดเลยว่าเลซี่เธอจะเชื่อมได้สวยขนาดนี้เอ๊ะ
นอกจากฉันจะสวยแล้วชาติหญิงแล้วฉันจะเชื่อมสวยอีก ไหนดูโชว์สาธารณชนหน่อยสิว่าความสวยของพวกเราน่ะ มันคือไหม ฉันเชื่อมเสร็จแล้วฉันก็เปิด จริงๆแล้วฉันไม่ได้โชว์ความสวยของฉันเลยมากมาย
ที่เธอจะทำอย่างนี้ที่กลัว กลัว กลัวกลัวมาก
มันก็พอๆกันแหละแหม มันต่างกันตรงไหนเนี่ย เธอเดินให้มันดูอกตรึงผึ่งผายหน่อยสิเธอจะเดินค่อมๆเหมือน
ไม่มันหนัก
หนัก นี่ไปเสริมหรือเปล่า
ไม่ได้เสริม
ของฉันอะเท่
ไม่ให้มา
ๆไป
ไม่ให้มา
เก็บของกลับบ้านเดี๋ยวจะพาไป
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะพาไปเดินแบบ ไปไหมสนใจไหม
งานช่างไง
ไปเข้าประกวดมิสยูนิเวส ไปไหม เก็บของก่อน